ไพ่ใบต่อไปนะคะ จะเป็น The Emperor อ่ะ The Emperor The Emperor คือไพ่ของพระราชานะคะ ซึ่งคู่กับไพ่พระราชินีเมื่อกี้เนาะ อ่ะ อันนี้คือ King อันนี้คือ Queen นะคะ ไพ่นี้คือซูสค่ะ ไพ่นี้คือเทพซูสเลย คือตัวต้นเรื่องเลยของของทุกๆเรื่อง <laughs> ในตำนานนะคะ เอ่อ ไพ่ใบนี้แทน ราศีเมษ อ่ะ เมื่อกี้ลืมบอก ไพ่ The Empress นะคะ แทนดาวศุกร์ แทนดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์จะเป็นประมาณนี้ เป็นคนอวบๆขาวๆท้วมๆ ดูลักษณะใจดี มีเมตตาเนาะ อันนี้นะ เพิ่มให้นะคะ เดี๋ยวลืม ไพ่ เอ่อ The Emperor จะเป็นตัวแทนราศีเมษ ราศีเมษเป็นราศีของประเทศไทยนะคะ เป็นดวงเมืองของประเทศไทย เพราะฉะนั้น The Emperor นี้จะเป็นตัวแทนของราศีเมษ ซึ่งเป็นราศีในการปกครองหรือกะหรือตัวแทนประเทศ อ่ะ คุณเห็นหน้าไพ่ไหมว่า บัลลังก์อ่ะ มันไม่ใช่บัลลังก์ที่แบบ เป็นโซฟาเบาะนุ่มอะไรที่อย่างที่เราเห็นนะคะ อันนี้มันคือเป็นบัลลังก์ยุคโบราณ เหมือนเป็นคนที่บุกเบิก เป็นกษัตริย์ในยุคบุกเบิกจริงๆ เอ่อ บัลลังก์ก็คือเหมือนแบบเป็นปูนก่อขึ้นมาแข็งๆหยาบๆอ่ะนะคะ แล้ว เอ่อ ใส่ชุดเกราะอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมเนี่ย อันนี้คือชุดเกราะนะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ ก็ก็คงจะเรียกว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นคทาเหมือนกันนะคะ มีมงกุฎตรงนี้ที่สวมนะคะ ด้านหลังอ่ะ ด้านหลังอ่ะคุณจะแทบไม่เห็นอาคารบ้านเรือนเลย นะ จะเห็นเป็นเหมือนเป็นภูเขา ภูเขาที่แห้งแล้ง ภูเขาที่แห้งแล้ง ตรงเนี้ยมันยังไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันคือหัวแพะหรือหัวแกะ นะ จนทุกวันเนี้ยหมอนิ้งก็ยังแยกไม่ออกนะคะว่าระหว่างหัวแพะกับหัวแกะอะแต่ใดๆเลยสมัยนั้นอ่ะเขาก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะกินอยู่แล้วอะ เออ ในหนึ่งมือนี่ถือผลไม้หนึ่งลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เนี่ยคอยคอยนั่งมองนั่งเฝ้า ดูความปลอดภัยอะไรของประเทศของประชาชนตลอดเวลา เห็นไหมไพ่อันเนี้ยชุดคือชุดสีแดง ชุดสีแดง เขาเรียกว่าแทนธาตุไฟ อ่ะแทนธาตุไฟนะคะ จะเป็นแดงเข้มเอยจะเป็นแดงตุ่นๆเอยนะคะ เออมันเป็นสัญลักษณ์ของธาตุไฟที่กำลังบ่งบอกว่าเนี่ยสู้สุดชีวิตนะ ไม่เคยยอมแพ้ใคร ไม่เคยยอมกลัวใคร ทุกศึกทุกสงครามต้องชนะเท่านั้น อันนี้คือ The Emperor ลักษณะของเขานะคะ ทีนี้ มาดู keyword ค่ะ keyword ได้แก่อำนาจ อ่ะไพ่จักรพรรดิคืออำนาจ ความยิ่งใหญ่ ได้เลื่อนตำแหน่ง เป็นนักการเมือง ทำงานต่างชาติ เดินทางต่างประเทศ เหมือนที่บอกนะคะว่าใครจำความหมายอะไรไม่ได้ คุณจำ keyword เหล่านี้ให้ได้ อำนาจความยิ่งใหญ่ได้เลื่อนตำแหน่งนักการเมือง ทำงานต่างชาติ อ่า เดินทางต่างประเทศนะอ่ะนะ อันนี้คือ keyword นะคะ ทีนี้การทายความหมายทั่วๆไป ทั่วๆไปของไพ่ใบนี้นะ The Emperor เนี่ยค่ะ จะเป็นความหมายของโครงสร้าง เหมือนที่บอกว่า The Emperor เนี่ยแทนราศีเมษซึ่งเป็นราศีของประเทศ เป็นโครงสร้างใหญ่ๆนะคะ หรือระบบหน่วยงานขนาดใหญ่ แต่ก็จะเน้นไปทางระบบราชการซะมากกว่าเนาะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เอ่อ เจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้าน ดวงเจ้าสัวก็จะหยิบได้ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนแห่งอำนาจความยิ่งใหญ่และอิทธิพล ถ้าใครที่รับราชการ อะไรก็ตาม ถ้าคุณหยิบได้ไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนตำแหน่งและเลื่อนขั้น หรือใครที่กำลังสอบจะบรรจุข้าราชการอะไรก็ตามนะ ยังไม่ต้องแยกประเภทนะว่ากระทรวงทบวงกรมไหน แสดงว่าคุณจะมีโอกาสที่จะได้บรรจุเป็นข้าราชการเต็มตัว นะคะ ไม่ใช่แค่อัตราจ้างนะ อ่า ถ้าจะเล่นการเมือง ใบนี้เท่านั้นค่ะ ไม่มีใบอื่นนะ ใบนี้เท่านั้นคือนักการเมือง ถ้าจะเล่นการเมืองต้องหยิบได้ใบนี้เท่านั้นเนาะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งผู้นำจริงๆ เพราะฉะนั้นจริงๆนะ เคยดูให้นักการเมืองที่ มีมีแบบตำแหน่งอะ อ่า เขาได้ใบนี้จริงๆนะ เออ อ่า ความหมายอื่นนะคะ เป็นโอกาสแห่งความสำเร็จของคุณ อ่า แสดงว่าคุณมีโอกาสในการในการทายจร อ่า คุณมีโอกาสในความสำเร็จให้คุณตั้งใจทำต่อไปให้ถึงจุดหมายนะคะ หรือ ถ้าคุณกำลังหางานค่ะ หรือกำลังแบบรอโปรเจกต์อะไรประมาณเนี้ย คุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหญ่ๆระดับประเทศ อ่า โปรเจกต์คือใหญ่มากเลย หลักแบบสิบล้าน ยี่สิบล้าน ห้าสิบล้านขึ้นไปนะคะ หรือในขณะนั้นคุณอาจจะต้องวิ่งเต้น วิ่งเต้นให้ผู้ใหญ่เนี่ยช่วยเหลือในเรื่องต่างๆที่คุณเอ่อติดขัดและมีอุปสรรคอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้ อ่า นอกจากที่บอกว่าเป็นนักการเมืองแล้วพวกพวกเอ่อพวกข้าราชการใช่ไหม ไพ่ใบนี้ยังเหมาะกับพวกนักกฎหมายนะคะ นักกฎหมาย เอ่อ ทหารก็ได้ค่ะ ตำรวจก็ได้ค่ะ เอ่อ พวกที่ทำงานที่เกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ เอ่อ ประเภทแลบอะไรประมาณนี้เนาะ เอ่อ แล้วก็อะไรนะ บริษัทขุดเจาะน้ำมันได้ เออ และ เขาบอกว่าอาจจะได้เป็นนายพล ระดับสูงเลยนะคะ อืม อันนี้นะ คือ คือความหมายของ The Emperor ทีนี้ สมมุติถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ แล้วจับได้ไพ่ใบนี้ ผู้หญิงที่จับได้ไพ่ใบนี้ คุณลองนึก คุณลองนึก นึกกลับกันนะ โดยหน้าที่ที่ โดยความหมายที่ผ่านมานะ มันเป็นหน้าที่ของผู้ชายที่มันต้องทำอยู่แล้วใช่ไหม แต่ทีเนี้ย ถ้ามันกลับกันแล้วเป็นผู้หญิงอะที่จับได้ไพ่ใบเนี้ย ซึ่งจริงๆ ผู้หญิงไม่ควรที่จะต้องทำงานหนักขนาดนี้ คุณคิดว่า ผู้หญิงคนนั้นจะเป็นยังไง เธอจะเก่ง เธอจะแกร่งพอๆกับผู้ชายเลยนะ เธอจะได้ตำแหน่งที่สูงมาก เธอจะใช้ความสามารถของเธอในการที่จะแบบ ได้ผลงานมา เธอจะใช้ความสามารถของเธอในการเลื่อนตำแหน่ง และเธอจะไม่สนใจใครใดๆทั้งสิ้น อ่า แข็งกว่าผู้ชายนะ <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ จะแข็งกร้าวกว่าผู้ชายเยอะมากเลยเนอะ แล้ว เอ่อ เรื่องงานของเธอจะเด่นมาก แต่เรื่องความรักของเธอจะไม่ค่อยเด่นนะ แล้วทีนี้ถามว่า ถ้าผู้หญิงจับได้ไพ่นี้แล้วแบบมันแข็งกร้าวขนาดนี้อะแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ เรียกได้เลยว่าว่าเป็นเป็นเป็นดวงที่ข่มผู้ชายได้เลยนะคะ แล้วถ้าจะเป็นการแก้เกี้ยวผู้หญิงที่ได้ไพ่ใบนี้นะคะ คุณจะต้องแบบว่ามีสามีหรือมีแฟนเป็นชาวต่างชาติเท่านั้น เออ หรือคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปต่างชาติ เดินทางไปต่างประเทศ ไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะ เอ่อ อาจจะได้สัญชาติพลเมืองของประเทศนั้นๆตามสามีเลยก็ได้ อันนั้นมันถึงจะแก้เกี้ยวในเรื่องของ ความรักได้นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่แห่งการบริหารจัดการการออกกฎต่างๆด้วยนะคะ การลงโทษลงทัณฑ์ ทุกอย่าง อยู่ในนี้ ทั้งการตั้งระบบ วางระบบ วางโครงสร้าง วางระเบียบวินัย เอ่อ การตัดสินโทษ การกดดันอยู่ในไพ่ใบนี้นะคะ ทีนี้ นิสัย อ่ะ เรา เรามาเข้าด้านนิสัย นิสัยจะเป็น จะมีความเป็นผู้นำสูงมากเลย เพราะว่ามี เพราะว่ามีอำนาจไง มีอำนาจบารมีนะคะ เขาจะมีความหนักแน่น เอ่อ มีความเป็นระเบียบวินัยที่เด็ดขาดนะคะ แล้วก็อาจจะ อาจจะยังออกไปทางที่เป็นคนที่มีความคิดไปในหัวโบราณหน่อยๆนะคะ ก็ยังไม่ค่อยจะทันสมัยเท่าไหร่เนาะ บางอย่างบางเหตุผลในนิสัยของเขา เขาก็จะยังมองแบบ เขาเรียกว่าประเพณีเดิมๆ ประเพณีดั้งเดิม ประเพณีพื้นบ้านหรืออะไรนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย เขา เขา เขาจะยังมีติดประมาณนี้อยู่ บางทีก็เป็นคนเงียบขรึมอ่านใจไม่ค่อยออก แต่ก็เป็นคนที่พูดน้อยนะคะ ส่วนด้านความรักอย่างที่บอกเลยเนี่ย เอ่อ มีเกณฑ์ได้แฟนเป็นคนต่างชาติ และ นะ The Emperor คือซูสใช่ไหม ซูสเนี่ยประวัติความเจ้าชู้นี่คือ สุดค่ะ มีเมียเยอะมาก มีลูกเยอะมาก <laughs> ไอ้คำว่าเยอะมากเนี่ยนะ หลักร้อยนะคะ ถ้าใครลองอ่านปกรณัมกรีก ลองอ่าน เอ่อ นิยายกรีกอะนะคะ เขาก็จะบอกอยู่ว่าเนี่ยซูสมีเมียกี่คน แต่เมียที่ร้ายที่สุดคือใครที่คอยแบบทำลายเมียอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ซูสมีความเจ้าชู้แฝงอยู่ แต่ ถ้าเขาได้รักใครแล้วอ่ะ เขาจะรักคนนั้น ต่อให้เขามีเมียหนึ่งเมียสองเมียสาม เขาจะดูแลเมียสามคนเนี้ย ให้ ให้เท่าเทียมกัน ให้พอๆกัน เออ หมายถึงว่าฉันรักได้ฉันก็รับผิดชอบได้ประมาณนั้น แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้ความรักมา แม้กระทั่งนะ ในตามตำนานนะคะ แบบ ยอมแปลงกายเป็นนก เพื่อที่จะไปหาหญิงสาวใน เอ่อคฤหาสน์หรือหอคอยอะไรนี่แหละเออแล้วก็แบบเหมือนทำเป็นเชื่องมากเลย พอตกกลางคืนมาก็แปลงกายกลับมาเป็นเทพซูสเหมือนเดิม แล้วก็ได้หญิงสาวนั้นเป็นเมีย <laughs> เห็นไหม ไม่สนวิธีการนะสำหรับเรื่องความรักนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยต้องวิธีการเป๊ะๆนะเออ ทีนี้ เอ่อตำแหน่ง ด้านการงานนะคะก็อาจจะได้ทำงานบริษัทต่างชาติก็ได้ไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับต่างชาติและต่างประเทศนะคะ ด้านการทำงานถ้าคุณได้ทำงานกับบริษัทต่างชาติหรือคนต่างชาติอ่ะคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศเร็วมากนะเล่นการเมืองได้ได้เป็นรัฐมนตรีได้เป็นนายพลนะคะด้านการเงินร่ำรวยเงินทองมหาศาลแต่อันเนี้ยก็อย่างที่บอก นะคุณลองดูนะคะว่าเขาเป็นกษัตริย์ก็จริงแต่เขาแทบไม่ได้มีอะไรที่แบบ มันดูควรจะเป็นกษัตริย์เลยมันมันมันไม่ได้สดใสแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้น ถามว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยไอความร่ำรวยเงินทองมหาศาลน่ะต้องดูเหรียญที่มาประกบด้วยนะว่ามีเหรียญที่มาประกบด้วยไหม คุณกษัตริย์นะคะไม่ได้ร่ำรวยทุกทุกพระองค์กษัตริย์ไม่ได้มีเงินมากมายทุกพระองค์ เข้าใจไหมแต่จะมีอำนาจบารมีและมีความศรัทธาจากผู้คน เนอะเพราะฉะนั้นการเงินอันเนี้ยให้ดูไพ่ประกอบด้วยนะคะส่วนการศึกษาก็จะเด่นในเรื่องของการศึกษามากๆพอๆกับ The Empress เมื่อกี้เลยก็คือว่าคุณสามารถเรียนต่อได้ระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกต่างประเทศนะ อ่ะเมื่อกี้อาจจะอยู่ในประเทศไทยเนาะแต่อันเนี้ย ระดับต่างประเทศนะคะสุขภาพเขาบอกว่าระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับศีรษะและอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนจากศีรษะ อันนี้ไม่รู้คือยังไงนะแต่ไอ ความหมายเนี้ยมันทายได้จริงๆเออเขาบอกต่อๆกันมาว่าเพราะว่ามงกุฎอันเนี้ยมันหนักมาก เพราะฉะนั้น แล้วก็ ความที่เป็นกษัตริย์นักรบอะค่ะจะต้องมีความคิด ตลอดเวลาแทบไม่ได้นอนแทบไม่ได้พักผ่อนอะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะเป็นสโตรกก็ได้อะ เออเขาก็เลยแบบเหมือนกับว่าให้ keyword ตรงนี้มาว่าอ๋อนี่ไงอาจจะแบบใส่ไปแล้วหนักหัวเกินไป อาจทำให้ปวดหัวได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจริงๆนะไม่ได้เล่นนะ <laughs> มันคือความหมายจริงๆนะคะเนอะนอกนั้นก็คือเราสามารถที่จะเอาความหมายของ เรือนราศีเมษนะคะมาตีกับไพ่ใบนี้ได้เนาะเพราะฉะนั้น The M เอ่อ The Emperor อ่ะ The Emperor ไพ่พระราชาก็ผ่านไปเนาะ ความหมายมีประมาณเท่านี้นะคะไปไพ่ใบต่อไปจ้ะ